เรียบร้อยครับ เผากบกะเพรากบแห้งๆครับผม โอ้โห กระเทียมไทย ใส่ไปเยอะๆพริกขี้หนูสวน กบกบกบนี่ พริกกระเทียมพริกแห้งพริกสดกระเทียมไทย นี่พริกไทยเม็ดนะ กระชายกะเพราฮะ นี่ครับเดี๋ยวมาดูสาวข้างบ้านครับล้างจานอยู่ครับนี่ <laughs> นี่ลูกสาวยายตุ่มครับ แห้งๆ เริ่มหอมยังครับ ใส่ไป แล้ว ดับไฟ ตัก เรียบร้อยครับ กะเพรากบแห้งๆครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ กับข้าวพาตำพากินเนี่ย <coughs> อร่อยไม่อร่อยอีกเรื่องหนึ่งครับ มากินข้าวด้วยกัน นี่เรามีเมนูพิเศษครับผม กบยักษ์ผัดกะเพรานะครับ ลองดูครับ กว่าจะได้กิน สับอยู่นาน เผ็ดดีฮะ ลองทำดูครับ อร่อย กับแกล้มอย่างดีเลยครับเนี่ย อย่าลืมนะครับเพื่อนๆกด Subscribe ให้ด้วยครับผม กดติดตามด้วยฮะ กดลงกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เขียนมาเลยครับ ผมชอบอ่านแหละนะครับผม ดูสัก 2-3 นาทีนะครับ เจอกันใหม่นะครับผม คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย